พ่อแม่เนี่ยอันนี้ตัวสำคัญก็คือเป็นชีวิตแบบฟาง เอาลูกไปโรงเรียนนะปุ๊บก็คิดในใจว่าเอาละครูจะจัดกระบวนการให้ดีลูกฉันจะได้รับการพัฒนา ตัวเองก็ไม่ได้ใส่ใจกับกระบวนการเรียนเลย พระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าท่านมองว่าพ่อแม่จะสมบูรณ์ได้ต้องมีหน้าที่สองอย่าง หนึ่งเกิดลูกออกมา เกิดคนที่เกิดลูกพ่อแม่ที่เกิดลูกออกมาแล้วปุ๊บ ไม่ได้ทำหน้าที่ที่สองคือไม่ได้สอน ความเป็นพ่อแม่จะสมบูรณ์เนี่ยมีอยู่ 100% เกิด 50% สอน 50% เกิดมาแล้วไม่ได้สอนไม่ได้แนะนำ ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันก็ตามไม่ได้สอนพระพุทธเจ้าใช้คำว่าไม่ได้สอนการอยู่กับโลกให้ลูกความเป็นพ่อแม่มีแค่ 50% แต่ถ้าคุณจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อคุณเกิดแล้วคุณสอนโลกสอนการดำเนินชีวิตสอนทักษะพระพุทธเจ้าเลยใช้คำว่าบุพพาจริยาติวุจเรพ่อแม่เป็นครูเป็นบูรพาจารย์คนแรกของโลก อาจจะไม่ได้ต้องสอนวิชาการเพราะมันเป็นหน้าที่ของครูแต่สิ่งที่พ่อแม่จะต้องสอนคือทักษะชีวิต